Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม BLACKLIST นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LAC นะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปสักพักเลยนะครับผมซึ่งพี่เนี่ยนะครับผมก็ติดอนิเมะนะครับผมนั่นคือตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับผมก็ได้ดูทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมไม่แบบ อ่าไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับผมตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับผมอ่าเกม LAC ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นเกมในมือถือนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสอนใช้อ่าสูตรพื้นฐานนะครับผมอย่างเช่นสูตร slow สูตรไซเลนอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะอ่าจะมาสอนในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็วิธีการใช้มือถือนะครับผมสำหรับใครที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วมันก็ยังมีสูตรอื่นอีกนะครับผมนั่นก็คือกดเข้าไปที่ตัวนะครับผมก็จะมีเมนูนะครับผมทุกคนเอาไปศึกษาก่อนก็ได้ หรือว่าใครจะรอพี่ทำคลิปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนที่หลังตัวนี้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมเพราะว่าสูตรพื้นฐานมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมอ่ะสูตรพื้นฐานนะครับผมเป็นสูตรแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่อ่ากดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนตรงนี้คือกล้องนะครับผมซึ่งสามารถแบบว่าอ่าทำเป็นถ่ายรูปได้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมเฮ้ยทำไมตามันดำเลยวะ <laughs> ตามันดำมากเลยอ่ะเออสลับกล้องหน้าได้นะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะกดออกนะครับผมแล้วก็ต่อไปเบราว์เซอร์นะครับผมเบราว์เซอร์ใช้ไม่ได้นะครับผมอ่าส่วนต่อไปตั้งค่านะครับผมนั่นก็คืออ่า wallpaper นะครับผมอ่าก็สามารถเปลี่ยนได้ wallpaper โทรศัพท์นี่แหละนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือสีโทรศัพท์นะครับผมอ่าส่วนต่อไปไซส์มือถือนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่ามันเล็กเกินไปเราก็ปรับตรงนี้ได้ให้มันใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ปรับให้ดูนะครับผมอ่ะพี่จะเอาแบบแบบว่าอ่าเนี่ยครับผมประมาณปานกลางนี่แหละนะครับผมกำลังดีเลยนะครับผม อ่ะส่วนต่อไปตรงนี้นะครับผมคืออะไรล่ะพี่อ่าตัวนี้คือเมนูนะครับผมเมนูตรงที่พี่เปิดเมื่อกี้แหละนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันคลิกสองครั้งขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็นเมนูตรงนี้นะครับผมพี่ก็จะเอาสักอ่าพี่ชอบสีฟ้านะครับผมอ่ะโลโก้เราเป็นสีฟ้าใช่ปะล่ะเออสีฟ้าไม่ใช่สีน้ำเงินนะเออสีฟ้าแบบนี้อ่ะดูแล้วสบายตายังไม่เปลี่ยนอีกเออนี่แหละแบบนี้นะครับผมอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นโทรศัพท์ตอนนี้ก็มันต้องใส่เบอร์โทรนะครับผมอันนี้เราก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับผมอ่ะส่วนสำคัญเลยนะครับผมวิธีการเรียกรถนะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะครับผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะอ่าปักหมุดให้เลยนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะส่วนตรงนี้นะครับผมก็คืออ่า mechanic นะครับผมอัน mechanic นะครับผมด้านล่างก็คือแบบสามารถเรียกรถได้ที่พี่เรียกมานะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าเราเรียกอะไรมาก็ตามสักคันหนึ่งแล้วนะครับผมเวลาเราอยู่ใกล้มันก็จะแบบเรียกไม่ได้นะครับผมอ่ะเราต้องออกมาห่างๆก่อนนะครับผม อ่ะแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะเอาอะไรก็มีซูเปอร์อะไรต่างๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอารถนี้ก็แล้วกันนะครับผม อ่าเป็นรถสปอร์ตนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็สามารถขึ้นรถได้นะครับผมโดยรถในเกมนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ขึ้นแบบว่าข้างคนขับนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขึ้นข้างคนคนขับนะครับผมมันรถมันก็จะไม่ขับนะเราจะขับรถไม่ได้นะครับผมอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าทำไมรถมันแบบมันใหญ่กว่าเดิมวะมันใหญ่แปลกๆนะ <laughs> ปกติมันน่าจะเล็กกว่านี้ทำไมมันรู้สึกใหญ่อย่างวะเออช่างมันเถอะนะครับผมอ่ะก็มีเท่านี้นะครับผมก็คือเบอร์โทรนะครับผมก็มีแค่ตัวนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมสามารถโทรได้นะครับผมเราก็เลือกชื่อรถเอานะครับผม ส่วนต่อไปก็คือโทรนะครับผมอ่ะก็นะครับผมเข้าไปนะครับผมอ่ะแล้วเราก็กดตามพี่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่พี่กดเสร็จก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันช้านะครับผมอ่ะรหัสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมเจ็ดห้าหกเก้าหกหกนะครับผมหรือพี่จะทิ้งไว้อ่าใต้ล่างนะครับผมใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวโทรไปก่อนนะครับผมปึ๊บอันนี้คืออะไรคือ slow นะครับผม slow motion level หนึ่งนะครับผมมันสามารถอ่าปรับได้ถึงเลเวลสามนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะปรับให้ถึงเลเวลสามเลย การปรับอ่าให้ถึงเลเวลอื่นนะครับผมอยากไปเลเวลสองเลเวลสามนะครับผมก็ต้องโทรซ้ำนะครับผมโทรซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโทรซ้ำนี่มันจะได้อ่าเลเวลเพิ่มนะครับผมแต่ละหนึ่งระดับนะครับผมอ่ะพี่โทรรอบที่สองนะครับผมอ่าก็เป็น slow motion level สองนะครับผมก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมมันก็เริ่ม slow ไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วโทรไปอีกนะครับผมอ่าโทรไปอีกนะครับผมเป็นระดับที่สามนะครับผมมันก็จะ slow นะครับผมระดับสามจะเห็นได้ชัดเลยว่ามัน slow มากๆนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปทำคลิปหรือว่าอะไรนะครับผมก็ลองมาใช้ได้นะครับผมและวิธีการยกเลิกนะครับผมต้องปรับให้มาถึงเลเวลสามนะครับผมอ่ะแล้วเราโทรไปนะครับผมมันจะได้อ่ามันจะไม่เป็นเลเวลสี่นะครับผมเพราะว่ามันอ่า max อยู่ที่เลเวลสามนี่แหละถ้าเกิดว่าเราโทรไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเป็นการยกเลิกแล้วนะครับผมอ่ะโทรไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเนื่องจากมัน slow นะครับผมโทรศัพท์การโทรออกมันก็เลย slow ไปด้วยอ่านี่ครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือการ slow นะครับผมสำหรับเบอร์นี้นะครับผมมาดูเบอร์ต่อไปนะครับผมอ่านะครับผมส่วนเบอร์นี้ก็คือแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์แรงโน้มถ่วงดวงจันทร์คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่โทรให้ดูนะครับผมอ่ามันก็รู้สึกว่าเอ่อจะเป็นประมาณว่าตัวมันเบาขึ้นนะครับผมเห็นไหมทุกคนมันก็จะลอยลอยแบบนี้นะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับผมแต่ว่ามันแบบมันก็แบบสนุกดีไปอีกแบบนะครับผมอ่ะสังเกตดูนะครับผมเมื่อมันเป็นแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์มันจะเป็นยังไงนะครับผมปลิว <laughs> คือแบบปลิวอะครับเออนะครับผมวิธีการยกเลิกนะครับผมนั่นก็คือโทรซ้ำเบอร์เดิมนะครับผมเบอร์แรงโน้มถ่วงดวงจันทร์นั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นการยกเลิกนะครับผมอ่ะพี่ก็ไม่ขอยกเลิกแล้วกันนะครับผมปล่อยแม่งไว้ทิ้งทิ้งแบบนี้แหละนะครับผมอันนี้พี่ปรับอ่า เอ็น พี ซี ระดับแบบว่านิดหน่อยนะครับผม เอ็น พี ซี ก็ไม่ได้ spawn เยอะนะครับผมเดี๋ยวมันกระตุกเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์พี่ใช้โปรแกรมจำลอง Android นะครับผมมันก็อาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผมอ่ะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเบอร์ต่อไปคือคำสั่งนะครับผมคำสั่งทำยังไงนะครับผมก็กดมาที่แชทครับผมจากนั้นพิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะครับผมอ่ะคำสั่งแรกนะครับผมก็จะเป็นคำสั่งครับ เอช ยู ดี นะครับผม เอช ยู ดี คืออะไรนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราทับใส่ลงไปแล้วนะครับผมมันจะเป็นการซ่อนนะครับผมแถบเมนูแถบเดินอะไรต่างๆนะครับผมมันจะซ่อนทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะ กดให้ดูปุ๊บกดตกลงนะครับผมเห็นไหมครับผมอ่าซึ่งเราก็สามารถเดินได้นะครับผมอ่าเราต้องจำตำแหน่งปุ่มให้ได้นะครับผมว่าปุ่มเดินมันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปทำคลิปนะครับผมก็ทำได้สบายๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเมนูมากวนนะครับผมอ่าส่วนวิธีการอ่าทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเราต้องจำตำแหน่งได้อ่าจำตำแหน่งนะครับผมจำตำแหน่งอ่าพิมพ์นะครับผมที่พิมพ์นะครับผมก็คืออยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมตรงกลางๆนะครับผมตรงตรงกลางหน้าจอเลยนะครับผมจากนั้นเราก็ เอช ยู ดี กลับคืนนะครับผมอ่าปุ่มมันก็จะกลับมาแล้วนะครับผมอ่ามาดูคำสั่งตัวที่สองนะครับผมอ่ะคำสั่งที่สองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอ่าเดี๋ยวพี่ขี้เกียจอ่านนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยืดนะครับผมก็ทุกคนก็ดูดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม stop แล้วก็ไปใส่ได้เลยหรือว่าจะไปดูใต้คลิปก็ได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต้องอธิบายได้เลยว่าตัวนี้นะครับผมเป็นการซ่อนปุ่มเดินนะครับผมกับปุ่มวิ่งนะครับผมสำหรับใครที่อ่าใช้แบบว่าใช้คีย์บอร์ดนะครับผมเล่นในคอมหรือว่าใช้จอยนะครับผมในการเล่นนะครับผมเราก็สามารถซ่อนปุ่มพวกนี้ได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะซ่อนแค่ปุ่มเดินนะครับผมกับปุ่มวิ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ปุ่มโทรศัพท์นะครับผมอ่าแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนตัว เอช ยู ดี ที่เราทับนะครับผมเนื่องจากเรานะครับผมจะไม่สามารถกดได้นะครับผมตรงนี้เป็นเมนูจอยนะครับผมสำหรับใครที่เล่นจอยนะครับผมแนะนำนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เล่นในมือถือไม่มีจอยไม่มีคีย์บอร์ดอะไรนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องนะครับผมไม่ต้องไปอ่าข้ามข้ามอ่าคำสั่งนี้ไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันเดินไม่ได้เนาะนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปเลยส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือทับ คิว นะครับผมนะทับ คิว ก็คือทับให้เราตายนะครับผมอ่าเมื่อเรากดนะครับผมมันก็จะตายแบบนี้เลยนะครับผมอ่าถามว่ามันดียังไงเวลาเราติดบั๊กนะครับผมโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยพังกระตุกเลยทีเนี้ย <laughs> คือเมืองวุ่นวายอ่ะแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์วุ่นวายจัดเลยอ่ะสำหรับเวลาที่เราติดบั๊กเราอยากตายนะครับผมเราอยากรีนะครับผมเราก็ทับคิวไปได้เลยนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะซึ่งอ่าเอาไว้ใช้ในตอนนี้แหละนะครับผมเออพี่เริ่มหลอนแล้วนะครับผมอืมอ่ะมาดูคำอ่าคำสั่งพื้นฐานตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คืออ่าแบบนี้เลยนะครับผมใช้คำสั่งตัวนี้เลยทับตามนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมกดเว้นวรรคไปที่หนึ่งนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมจะสามารถปรับได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ เลยนะครับผมก็คือเป็นความเร็วเกมนะครับผมคือยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะปรับดูนะครับผมอ่ะอ่าขอปรับเป็นสิบเลยก็แล้วกันจะได้เห็นความแตกต่างนะครับผมอ่าซึ่งเราสามารถปรับเป็นห้าหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมลดลงลดลงมาได้ถ้าเกิดว่ามันเร็วเกินไปเดี๋ยวพี่จะปรับเป็นสิบเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะความเร็วมันก็จะประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยมันเร็วเกินไปมันเร็วเกินไปนะครับผมเอาสักเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักสามนะครับผมเร็วเร็วจนกระตุกเลยนะครับผมอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมเออปรับระดับสาม สามยังเร็วขนาดนี้ครับผมเออทั้งเวลาสังเกตดูที่ก้อนเมฆนะครับผมก้อนเมฆก็จะเร็วขึ้นนะครับผม เอ็น พี ซี ก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับผมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นนะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ อ่าพิมพ์ตามเดิมแล้วก็ปรับเป็นเลเวลหนึ่งพอนะครับผมอ่าแค่นี้นะครับผมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมอ่าคำสั่งพื้นฐานตัวต่อไปก็คือ time set นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมสามารถปรับได้ถึงอ่าสามร้อยหกสิบนะครับผมนั่นก็คืออ่าเราจะปรับวันเวลานะครับผมซึ่งพี่จะเอาสักห้าสิบนะครับผมปุ๊บ อ่าพี่จะเซตเวลาเห็นไหมนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าเราอ่า อ๋อพี่รู้แล้วนะครับผม time set นะครับผม time set ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมจะเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับผมอ่า หลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อย สามร้อยหกสิบนะครับผมจะเป็นอ่าช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ time set นะครับผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ เอฟ พี เอส ของเรานะครับผมก็สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นทับ เอฟ พี เอส นะครับผมแบบนี้แล้วเราก็กดตกลงไปนะครับผมก็มันก็จะแสดง เอฟ พี เอส ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู เอฟ พี เอส ตัวเองในมือถือนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครจะปิดก็เหมือนเดิมครับผมทับ เอฟ พี เอส นะครับผมอ่าก็จะปิดนะครับผมอ่าส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือไซเรนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องหารถสักคันนะครับผมเพื่อลองนะครับผมอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมไปว่าปรับดวงจันทร์ไม่น่าโหลดเลยโอ้เอ้ยไม่น่ากระโดดเลยนะครับผมเอากูจะกระโดดอีกทำไมมันเนี่ยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไม่โดดแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราขึ้นรถนะครับผมจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่าทับไซเรนนะครับผมอ้าวไม่ใช่อ่ะคำสั่งตัวนี้เป็นคำสั่งทับไซเรนนะครับผมอ่ะก็แบบนี้นะครับผมทับไซเรนจากนั้นก็กดตกลงไปปุ๊บอ่านะครับผมมันก็จะกลายเป็นรถตำรวจทันทีนะครับผมอ่ารถตำรวจสีแดงนะครับผมซึ่งใครอยากแบบว่า เปลี่ยนนะครับผมใครอยากเปลี่ยนอ่า สีรถก็ไปปรับได้นะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วพี่ก็สอนแล้วนะครับผมมันต้องเข้าไปโกดังรถนะครับผมเพื่อไปปรับสีรถนะเออเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถตู้นะครับผมมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้พี่ยังไม่เคยลองเลยนะไม่ไม่รู้ว่ามันได้ทุกคันเปล่านะครับผมไซเรนนะครับผม อ่าเดี๋ยวโทรก่อน เออรถตู้รถไหนวะตัวนี้ปะ เออนี่แหละนี่แหละรถตู้นะครับผมอ่าน ก็น่าจะได้มั้งน่าจะได้ทุกคันแหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูทับไซเรนนะครับผมจากนั้นก็กดตกลงเออนะครับผมได้ทุกคันจริงๆนะครับผมอ่าเขาทำมาให้แล้วนะครับผมอ่าส่วนเมนูพื้นฐานเอ้ยไม่ใช่ดีนะครับผมอ่าสูตรแล้วก็คำสั่งพื้นฐานนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่อ่า ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมซึ่งเมนูมันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับผมมันก็จะมี อีกระดับหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเมนูตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนที่หลังเลยนะครับผมสำหรับเมนูตัวนี้นะครับผมมันก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมเราแค่พิมพ์ทับคำสั่งแค่นี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็แค่โทรออกแบบนี้นะครับผมมันง่ายอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันมีคำสั่งเยอะแยะมากมายใช่ไหมทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch พวกขี้ฟ้ากูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง พวกมึง